เรามาใต้
อืมเรามาใต้
นู่นน่ะเรามาจากนู้น
เขามาเหนือเลย
เออ
คิวเกินล็อกเนี่ย
โอ้ตาย
แค่เล่นเดินเล่นตะกร้อกูยังอยู่มีแรง เอานับเอาใคร
ใครก็ได้พี่
เอาให้เลือก
พี่นัทก็ได้
เอาเว็บก็ได้
เฮ้ยพี่เว็บก็ได้อ่ะ
เออ
ให้มึงมาดิ
ให้มันมองเล่นก่อนกูพักเลย
ศูนย์ศูนย์
เอาเข้าเด็ดครับ
ดิ
พี่นัทบังกล้องด้วยนะพี่
เอาเลย
อยู่ข้างหลังพี่นะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
จับปันดิ
เอาไว้นี่กันนะ
เด็ด โอ้ไปดิ
ตามหน่อยนึง
ตามเนื้อตามโอ้โห
สองลูกไม่ใหญ่เนี่ย
ใจไล่อ่ะ
สองหนึ่ง
อ๋อ
โอ้
หมดแล้ว
หมดแล้วลูกเนี่ยสองเท่า
เฮ้ย นี่ยาวนะ แม่ง แม่งดีว่ะเฮ้ย ปาดปาดไปดิ ปาดโดดนี่แน่ มีดึงขาเก๊ก่อนอีกนะ
เออลูกขาเนี่ย แต่มีจังหวะยิงก็ เร็วดิ
เอาหนาว
เฮ้ย เดี๋ยว สามสาม
สามเท่า
แต่ต้นลูกสูงนิดหน่อยเด้อไอ้เป็นขอเวลาดึงต่างจริง
เออมันขึ้นเนี่ย
แต่ต้นดู ยกลงบนหนักมันจะดึงต่าง มันจะโดนดิ
เนี่ยไปเลยเนี่ย
ขาก็ใหญ่เลยนะ ปาดทีนี้อ้วกเลย
ปาดปาดปาด ปาดเด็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 ดไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สาม
โอ้ยเดี๋ยว
มามามา
ว่าจะไม่หัวตาแล้วนะ
หนาว
เดี๋ยว
สี่สี่
มามาต้องมา
เปิดพักก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อน
ตาคนไหนอ่ะ ยังเนี่ยนี่
ปาดปาดปาดเด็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 ด ออก
เฮ้ย
ไปเยอะหน่อย ห้าสี่
เฮ้ยกูเตะข้ามด้วยไม่ไม่ไม่
ไม่
ดีกว่าข้าง
เฮ้ยเฮ้ย
ห้า
อ้าว
โดนลูกสูตรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยหายเหี้ย ดี
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เฮ้ย หกหกแม่ง
รับยากเลย
ได้กรรมการมาแล้ว
มันจะยืดแล้วไง
นี่
แข็งหน่อย
หนาวมา
เปิดเปิด
คอหักไปวะ
ปัดปัดปัดเตะเตะเตะ
โอ้
เตะหก
ไอ้เหี้ยตัวเตะตายหวานนี่หว่า
เอามาต้องรู้
อะไร
เจ็ดหก
เฮ้ยมา
ฝั่งนู้นมันถึงอย่างเดียวเลยอะ เอา
แปดหก
สองลูกสองลูก เป็นไร
ลูกเขาสนิมลูกเขาสนิม
ชอบหยอดขึ้นเกม หนาว
เฮ้ยโอ้
โดนที่หมายนักกีฬาคนนี้ เจ็ดแปด
ดีดเลยก็ไม่รู้
ผลท้ายไอ้เนี่ย อ๋อ
เตะเตะเตะ
เอ้า
เอ้ย เก้าเจ็ดนักกีฬาที่อะไรไม่เน็ตที่ไหน
เอาแบบเริ่มหนักตรงนี้ หนาวเข้า
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย อะไรเข้าหัวไอ้สัส
เส้นทางแชมป์ต้องเด็ดขาด
ไม่
ไม่หอมแล้วว่ะเตะเตะเตะโอ้โหเตะแล้วว่า
หนาวเข้าเข้าตัวเลย
หนาว
เฮ้ย
ศูนย์
ได้ใส่เต็ม
แปด
สองลูกสองลูก
เอาเฮ้ย
หนาว
ทำแล้ว โอ้
โทษทีเอา
ทำทำ
แม่งเลย
เอาเอา เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งแปด
ได้ได้
ได้
เหลี่ยมนี้ใครเป็นคนเล่นก่อนวะ
เตะเนี่ย
เออ ลูกหยอดจะทำให้ก็จะเดชไอ้เหี้ยไอ้นั้นไม่ก็ใช้ดีที่ผายไอ้ช่วงเนี้ย
ไปใส่
เล่นหนาว
ไปแล้วเจ้าของร้านเลย
ไหนไหน
เตะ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 
เฮ้ย เหี้ย
เก้า
สวยแล้วสวย
หนึ่ง
สวยแล้วสวยแล้วเอาเองเชีย มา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 
ศูนย์หนึ่ง
โอ้ยตัวทันทันดีป่ะ
เร็ว ลองการซ่อมเรื่องเสด็จน่าจะเหนื่อยแล้ว
ใช่ ปล่อย
มา
เฮ้ย เปิดเปิด
ทำแบ็คทำแบ็ค
โอ้
ปัดปัด
เอ้า
โอ้โหโคตรแรงอ่ะลูกปัด
มึงก็อย่าไปอันนี้เขาสิเขาจะเตะอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแกไม่ได้ทำตามอีก
เจ็บแล้วผมเจ็บทั้งเดียว
โอ้ย เจ็บพอใจคนดู
เอาใจคนดู
ยกยกยกเตะเตะเตะ
เฮ้ยครับ
เตะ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 
ไป
เหี้ย
ไก่แก่วะ
เก่งนะ เตะมาเลยเตะมาเลยโดนเกียงกระแทงรั่วเลย
โอ้ได้
อะไรนะ
สองหนึ่งจ้ะ
โอ้ยทำอยู่
เอาน้ำ
เออแหละ มา เฮ้ยมาเหยียบแล้ว
มามา หมดแล้ว สาม
โอ้ยดังกันดี โอ้ย
ดีด้วยสี่หนึ่ง
โอ้โหจะต้องกินเอง
หวานตัวไม่ top form ว่ะ
แรงอ่ะอ๋อ
เหนือ เก็บนี่นะ
เอ้ย มาอะไรมา
เร็ว
เตะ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 
เออ
ปากเตะปาก เตะเตะเตะ
โอ้ยความที่โกงอ่ะ
ต้องเตะ
มานิ้วแขนนิ้ว